Guy, I'm โบว์เมลดา. Thank you for like มาตรงนี้นะคะ <laughs> Thank you to be here. Thank you so much.
เออ
How are you today?
Goodbye thank
Thank you.
And how are you yesterday?
you. I'm fine.
And how are you tomorrow?
Fine too.
<laughs> Okay. Thank you. Bye bye.
ยัง
อ่ะเป็นไงบ้างคุณโบหลังจากไปร่ำเรียนมาเกือบ2 เดือนกว่า
เอาจริงๆ2 เดือนน้อยมากค่ะสำหรับการเรียนหนังสือเนาะก็เท่าที่ได้ค่ะเอาเท่าที่ไหว
อยากให้คุณโบยืนยันว่าเราไปเรียนจริงๆไม่ใช่เราไปเจอคนไทย
ไปเยี่ยม
คนไทยมาเจอหนู
เออ
คือละแวกที่หนูอยู่มันเป็นในเมืองค่ะ มันเป็นแบบว่า
อ่า
feel เหมือนโซนสาทรโซนสีลมอะไรเงี้ย แล้วก็ location ที่เราจะไปเที่ยวในลอนดอนมันก็มีเดิมๆแบบ Covent Garden ตลาดนัด มีเป็น อะไรประมาณนั้นแบบแค่โซนๆนั้นอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปไหนไกลอะไรก็จะเจอนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว เพราะมันเป็นโซนท่องเที่ยว ผมไปเรียนจริงๆค่ะพี่ ครับ
แต่อย่างตอนบิวกิ้นเขาบอกว่าของเราที่เจอเขาก็คือบังเอิญแบบ
บังเอิญใช่ ทุกคนที่เจอที่เป็นนักแสดงบังเอิญหมดเลยค่ะ
อาเทศ
เทศไหมเนาะ
เทศก็บังเอิญเทศนี่คือตลกสุดแล้วแบบโบกี้มีเป็นร้อยอ่ะ
ต้องขึ้นอันเดียวกัน
แล้วสถานีเดียวกันโบกี้เดียวกัน แล้วแบบเจอตรงหน้าเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไร
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมมัน
ไม่ดีใจเหรอเจอเพื่อนนักแสดงร่วมประเทศ
ดีใจนะ แต่แค่รู้สึกว่าแบบ ว่าโลกมันกลมหน้ากลัวแปลกๆบอกมันบอกว่ามันแปลกๆป่ะมันเจอกันแบบจังๆจังเลยอะไรเงี้ย
แสดงว่าสิ่งที่โบคิดก่อนหน้านี้ว่าไปกลัวเหงากลัวโดดเดี่ยวเดียวดายก็คือ
ไม่เอาเลย
สรุปแล้วก็คือ
ไม่เหงาเลยรู้สึกอยากเหงา
<laughs> มีความรู้สึกนั้นด้วยเหรอ
มีความรู้สึกว่าแบบ วันนี้จะได้อยู่คนเดียวไหมนะจะได้แบบ
ซึ่ง
ไม่มี จะต้องมีแหละจะต้องมีคนแบบว่าโบไปทางนี้กันไปกินข้าวอาหารไทย
เออ ทุกวันเลย
เออ
บ่อยมากค่ะแบบ กินอาหารฝรั่งนับวันได้เลย
อืมอ่ะอย่างนี้จะพูดภาษาอังกฤษกับใครเจอแต่คนไทย
เจอหนูพูดกับครูทุกเช้า
พูดกับใครนะ
คือพูดกับครูค่ะ
อ๋อคุณครู
หนูเรียนจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมทุกตั้งแต่8 โมงเช้าอ่ะคือเริ่มเรียนแล้วจนถึงแบบบ่าย 2 ครึ่งก็คือพูดแต่ภาษาอังกฤษอยู่นั่นน่ะทั้งวันเลยอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยนั่นแหละค่ะเป็นต้นเหตุว่าทำไมถึงอยากพูดไทย เหนื่อยเนาะ <laughs> แบบมันใช้สมองพูดตั้งแต่เช้าพอกลับบ้านมาก็พูดไทยบ้างเหอะ
อ๋อ
ค่ะ
เอาเรื่องเรียนก่อนละกันจะได้ดูจริงจัง เรา ไม่เราได้ตามที่เราต้องการไหม
อาจจะไม่ถึงเป้าที่ต้องการค่ะแต่ว่าได้ประมาณหนึ่ง ได้แบบว่าก็ไม่อายพ่ออายแม่แล้วอะตอนเนี้ย
อืมเพราะตอนก่อนนั้นนี้เราไปตั้งแต่ว่าเราอยากกลับมาสื่อสารได้
ใช่ตั้งใจแค่ว่าเข้าใจแล้วก็สื่อสารได้เข้าใจว่าสิ่งที่ควรจะใช้ ใน sentence ที่ถูกต้องคืออะไรเพราะว่าเราทิ้งไปตั้งแต่แบบ มัธยมอะค่ะทิ้งไปนานมากกับเรื่องการใช้ grammar อะไรเงี้ยอันนี้ครูเขาก็เหมือนมาปูพื้นฐานใหม่เลย แล้วก็เรื่องคำทรงคำศัพท์นี่คือมันขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วว่าจะได้ใช้ไหมคำศัพท์จะต้องท่อง ซึ่งเราไม่ท่อง <laughs> เราใช้เน้นใช้ชีวิต
เออ
เน้นฟังแล้วก็ถามว่าเออหมายความว่าอะไรเขาก็จะแปลเราจะไม่ search หา ค่ะ
แต่ตอนแรกครูทุกคนห่วงว่าโบน่าจะไปเป็นครูสอนภาษาไทยที่นั่น มากกว่าที่
จะไปเรียน
จะไปเรียน
อังกฤษ
ก็มีบ้างมีจังหวะบางช่วงที่ครูบอกว่า it's not a Thai class language นะ โบก็แบบ oh sorry teacher มันเพลินนะมันเพลินแล้วเพื่อนเพื่อนที่มาจากต่างประเทศก็จะแบบว่าอยากจะรู้ว่าคำที่เหมือนกันในชาติเรากับชาติเขาคำไหนเหมือนกันบ้างอะไรเงี้ยซึ่งได้คำว่าสาระแหน่
อะไรนะ
อ๋อ
เหมือนกัน
ไปถึงภาษาอังกฤษก็
ภาษา Turkey ค่ะ
จุด
อ๋อ
Turkish เป็นภาษาเดียวกันแปลว่าสาระแหน่เหมือนกัน
คำเดียวกัน
คำเดียวกันเป๊ะ
ออกเสียงคล้ายกัน
ออกเสียงคล้ายกัน inner เหมือนกัน
ลองดูสิ
สาระแหน่
อันนี้ก็อันนี้ inner เลย
แล้วเขาเข้าใจ
อ๋อก็สีหน้ามันต้องไปด้วย
แล้วเขาเข้าใจเขาบอกว่า ใช่เขาบอกว่า it's the same thing เลย
เออ
เออภาษาอังกฤษต้องเล่นใหญ่เข้าไว้
อยู่
เออ
same thing
อ่าอ่ะเป็นไงพอไปอยู่ลอนดอนความเป็นสาวลอนดอนมันเป็นยังไงบ้าง
London girl ไหม
Londoner ค่ะ Londoner London girl มันก็จะเป็นแบบ มันจะมีความแบบว่าห่วงเนื้อห่วงตัว จะแบบว่าคนอังกฤษจะไม่ชอบชาวต่างชาติแหละค่ะ จะมีเรื่องpersonality การไม่ถูกเนื้อต้องตัวคนอื่น หรือว่าการจ้องหน้าจ้องตาคนอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งเราคนไทยเป็นการจ้องหน้าจ้องตาจับเนื้อต้องตัวเป็นเรื่องปกติ
อ่า
แบบเป็นไงสบายดีไหมแบบมือถึง แล้วก็พูดก็จะแบบว่า เขาจะห้ามถามอายุ ห้ามถามด้วยนั้น ซึ่งเราคนไทยก็แบบ my name is Bo Melada I'm 29 years old นางก็แบบครูก็แบบว่า อย่าพูดอายุ ห้ามพูดอายุกันอังกฤษไม่ถามอายุหนูก็ เอาเหรอ มันเป็น pattern ของคนไทยอะเนาะอายุเท่านี้ค่ะนี่นี่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เรียนรู้วัฒนธรรมครูเข้ามาเยอะบ้าง เยอะอยู่ค่ะ
แล้วทรงผม ได้เออ
ตอนไป ตอนไปหลายคน
อยากทำพอรู้สึกว่าเส้นผมมันสุขภาพดีมาก เราก็เลยอยากลองของว่าถ้าเราไปดัดผมลอน
อ่า
เออมันคงใช้ชีวิตง่ายขึ้น มันคงแบบนู่นนี่นั่นขึ้น
เป็นยังไงอธิบายมันใช้ไงง่ายขึ้น
ผมมาม่านั้นเหรอ
หย่อยๆอ่ะ
มันก็เป็นผมลอนไม่ต้องตื่นมาไดร์ผมอะไรเยอะแยะ
อ่า
คิดแบบนั้นที่ไทย
แล้ว
ปรากฏว่า
ตื่นมาขยำน้ำทุกเช้าค่ะ ทำทุกเช้า ผมแบบ คือผมสภาพมันยังดีอยู่ไงพี่ แต่แค่มันแบบว่า อย่าหาทำเนาะไปต่างประเทศอย่าดัดผมทำสีก็พอ <laughs> เนาะ ค่ะแต่ว่าโชคดีผมสวย
แปลว่าแปล เออเอออะ
ผมสวยมาก
พรีเซนเตอร์จะเข้าเหรอเนี่ยสะบัดใหญ่เลย
ครับแพนที
ก็รีจอยสิคะ
รีจอย
จอย
รีจอย
อ่ะแล้วการใช้ชีวิตที่เป็นไงบ้างสำหรับตัวโบเองได้ไปใช้ชีวิตเหมือนเป็นคนธรรมดา
แรกๆยากแรกๆยากหลังๆสนุกเพราะว่าพูดอะไรก็ได้
ทำไม
จะทำตัวอะไรก็ได้ไม่มีใครรู้จักเราอยู่แล้วอยู่นี่
จริงเหรอไม่มีคนรู้จักจริงเหรอ
จริงค่ะฝรั่งชาวต่างชาติโอ้เยอะแยะ
แล้วไปทำอะไรประหลาดประหลาดมา
อย่างเช่น
อะไรอะไรที่แบบที่เมืองไทยไม่ได้ท
ประหลาดสุดคือเดินกลับบ้านเพราะว่ามันมืด
อ่า
เรากลับบ้านดึกอะไรเงี้ยไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็แบบ3 ทุ่มกลับอย่างเงี้ยมัน3 ทุ่มมันถึงจะมืดใช่ป่ะคะ พอมันมืดปั๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทางกลับบ้านเรามันคนแปลกหน้าเยอะอะไรเงี้ย stranger เยอะเดินประหลาดเลยละกัน
เออ ทำอะไรโอ้
เออปะล่ะ
พี่เคยเห็นคนแหวกปะ
เออ
มันแหวกอย่างนี้เลย
ำแหวกให้เราอะนะ
พลาเกิน
แหวกให้เราเดิน
เพื่อแบบว่าให้เขาเกรงกลัวเราเหรอไม่กล้า
ใช่คือเรารู้สึกว่าพอมันมืดอะเวลาเรากลับบ้านมืดๆคนเดียวมันต้องเดินอะไรประหลาดๆหน่อยแบบไม่ปลอดภัยโอ้คนแหวกแบบ
ไม่ปลอดภัย อ๋อ
วาบหนูเออได้ผลได้ผล
ไม่คิดหรอกว่าเราสวยเราทำอย่างนั้นน่ะ
ไม่ moment นั้นไม่สวยค่ะพี่ <laughs> ทำอะไรก็ได้อยู่ต่างประเทศแบบคนไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็เห็นแบบมีเสียงน้ำตาที่อาเล็กบินไปเซอร์ไพรส์แล้ววันนั้นเราป่วยด้วยเลย
วันนั้นไม่สบายพอได้เจอแบบ
เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร อะไร
ก็นี่ไง
เรา
ทำท่าเมื่อกี้ไว้
เราอยากทานดาวภาพเมื่อกี้อะ
ทำท่าเมื่อกี้ไว้
แล้วไม่ใช่อะไรนะใจหล่นไปเลย มึงมานี่ดิ
แล้วส่งได้ด้วย
มึงมามอบสิมานี่มานี่
ไม่
อะไรเนี่ย
มานี่
คิดว่าเป็นอเล็กเหรอ
มานี่และนี่คือไทม์ไทยนะคะไหนพูดซีแปลงอังกฤษเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็ it's so good, so good, yeah,
เยอะเยอะ
welcome so much, yeah,
and after that
have room, have everything, yeah.
ไม่
ไม่ มีบ้านมีห้องแล้วไงเออ
อ๋อไม่ไปห้องแล้ว
อะไรวะ
โอ้ย
ถ้าตัดออกตัดออกไปเลยนะคะ
อ่ะอเล็กไปเซอร์ไพรส์เราวันที่เราไม่สบาย
อ่าไปเซอร์ไพรส์
อะไรไปเซอร์ไพรส์วันนั้นไม่สบายค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเหมือนได้เจอคนใกล้ชิดผู้ปกครองอะไรเงี้ย โมโหเลยอะ <laughs> ถาม นั่นแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมีกำลังใจอะไรก็เลยแบบน้ำตาคลอ ร้องไห้
เขามายังไงเขามายังไง
เขาแอบมาค่ะคือเขาวางแผนกับพี่พีชชี่เนาะแล้วก็บอกว่าจะมียามาให้หนูก็แบบยาอะไรอะมีหมดแล้วมีครบทุกยาเลยแบบแก้ปวดแก้น้ำมูกไหลอะไรมีครบหมดแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอันเนี้ยยาเนี้ยเธอไม่มีแน่นอนโบ
อืม
หนูก็อ้าวเหรอโอเค เขาก็เลยโทรมาให้ลงไปรับแล้วก็แต่งตัวนิดนึงเพราะรู้สึกว่ามันสกปรกเนาะเราแบบน้ำก็ไม่อาบฟันก็ไม่แปรงอะไรเงี้ย
นู เน่าๆเลย
คนไม่สบายพี่มันไม่มีแรงจะแบบทำอะไรมันก็นอนอะไรเงี้ยพอลงไปข้างล่างก็เห็นแบบว่าพนักงานที่เป็น
อ๋อ
แบบเข้มๆหน่อยเป็นคนอินเดียอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นึกว่าแบบยาอินเดียเหรอวะ แบบทำไมให้ยาอินเดียมันจะกินยังไงเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็เดินเข้าไปหาเขาเขาก็แบบ เหมือนถามว่าเราว่าจะออกเหรออะไรเงี้ยอ๋อไม่ใช่คนนี้ว่ะพอออกไปเห็นน้องคนจีนแบบว่าผู้หญิงจีนอะไรเงี้ยนึกว่ายาจีนเหรอ เขานั่งถือเป้กันมาทั้งคู่ ในหัวคือจะเอาแต่ยาไงแบบแล้วก็จะขึ้นไปนอนเลยเขาออกไปน้องเขาก็แบบว่าขอบคุณแล้วก็เดินเข้าประตูสวนเราอะไรเงี้ยก็แบบเอาไม่ใช่ยาจีน แล้วคนส่งยาอยู่ไหน
เออ
ก็เลยมาหันขวาไปแล้วก็เจออาเล็ก
โอ้
ยาจีนเหมือนกัน
อยากกินเหมือนกัน
ยาจีนอะไร
แต่เขายาใจเราไหม
ยาใจหรือเปล่ายาใจ
<laughs> ยาใจคุณโบค่ะ
วินาทีนั้นเห็นปุ๊บไปเจอยาจีแล้วหน้าไงอะไรปุ๊บยังไงแบบ
มันก็แบบเฮ้ยมาเหรอ เออไม่ไหวแล้วไม่สบายพาไปหาหมออะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้น
แต่เขาก็โดนเซอร์ไพรส์กลับเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ไปเรียนเพราะเขาตั้งใจจะไปรับเราที่โรงเรียนตอนเที่ยง
ใช่ ใช่ จะไปจะเอ๋
ใช่
ระหว่างทางเดินก็เลยจะเอ๋เลยไม่มีโบ <laughs> แต่ดีที่เขายังไม่ไปถึงโรงเรียนเขาน่าจะเอะใจอะไรสักอย่างแหละค่ะโทรหาแบบ ฝั่งน้องๆอะไรเงี้ยว่าโบแบบ เหมือนไม่รับโทรศัพท์หรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องเหมือนไม่ทักมาอะไรตั้งแต่8 โมงอะไรเงี้ย
ตอนนั้นดีใจไหมโบเพราะว่าพี่อเล็กเหมือนแบบซื้อตั๋วแบบกองโดนยกไข่กองหนังโดนยกไข่แล้วก็ บินไปโผล่เซอร์ไพรส์เราเลย
คือเขาอะโชคดีตรงที่ว่ากองเขาไม่ได้มีคิวเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบขอโอกาสตรงเนี้ย บินมาหาก็มาเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนั้น ก็รู้สึกดีแต่ก็เกรงใจตัวพี่เล็กด้วยแหละเพราะว่าตั๋วเต๋อมันแพงอะไรเงี้ยแบบ แพงมาก
อาถามจริงซึ้งใจในแฟนคนนี้ยังไงบ้างมันเป็นบทพิสูจน์ไหม
ซึ้งมาก ซึ้งมากเป็นบุญมากเลยที่ได้รู้จักกับอาเล็กธีรเดช เป็นบุญมากเลยพี่
เออเขาไปกี่รอบ
เขาไป2 รอบรอบแรกเซอร์ไพรส์
3 วันปะไม่กี่วัน
สามวัน ก็รู้สึกว่าเออพี่เขาก็ทุ่มเทดีเนาะแบบหรือใจจริงแล้วเขาอยากพักวะ
เอ้ยแต่เขาไม่สบายไปนะ
ใช่รอบสองไม่สบายเป็นแบบแขกตี้มา
แกต
ก็ตอีนแรกก็แบบว่าพี่จะให้หนูไปรับไหมเขาบอกไม่ต้องไม่ต้องพี่แบบเดี๋ยวจะได้นั่งรถถึงเลยสุดท้ายก็โทรมาหาเบบีมารับพี่ปะ หนูว่า
ทำไม
ฮะพี่ไหนบอกไม่ให้หนูไปรับไงแล้วเนี่ยเห็นไหมก็บอกให้ไปรับเอายังไงอะไรเงี้ยนางก็บอกอ้าวพี่นึกว่าหนูจะมารับก็พี่บอกไม่ให้ไป
อ๋อเขาคาดหวังว่าเราจะเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์กว่าก็คือบอกไม่ให้ไปก็คือไม่ไป
ก็ไม่ไป
ก็ไม่อยากเป็นภาระ
งงไปหมดแล้วคุณ
แบบหนูก็แบบเอายังไงล่ะ
เออ
ก็เธอบอกว่าจะได้มาหาฉันทีเดียวเร็วๆเลยปืดไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ประเด็นย้อนไปย้อนมา
ใช่ ก็
แล้วสรุป
อ้าว หนูก็ไม่ไปไงพี่หนูก็ไม่อยากโดนเขาว่าหนูก็แบบโอเค
เออ เขาก็มาเองนะ
เดี๋ยวหนูรอแล้วกันนะพี่อะไรเงี้ยรอรับนะอะไรเงี้ย
ไออีก
เอาเรื่องกำไรอ่ะ
ค่ะ
วันเกิด
เกิด
เมื่อวานเห็นเขาสัมภาษณ์เป็นไง
ของ ขวัญที่ไม่ได้ให้วันเกิด
เออโชว์อวดใหญ่เลย
เขาอวดใหญ่เลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าอวดว่าแฟนซื้อให้หรืออวดว่าจะขายงงมากเมื่อวานชูอย่างจริงต่อหน้ากล้อง
ชูอยู่นี่แหละ
ถามสื่อมวลชนจริง
insert แสบตาไปหมด
แต่ว่าถ้าใครอ่ะ มึงไม่ต้องพูด
เอ้า
แป๊บนึงเขาซีนหวานอยู่ซีนหวาน
เดี๋ยวให้เต้นโชว์เดี๋ยวให้เต้นโชว์
นับ1 ถึง 10อ่ะในใจนับ1 ถึง 10เดี๋ยวฝากให้นับไป
เอาเป็นไงกับที่เราซื้อให้เขา
ค่ะ
กำไร
สำหรับกำไลก็หนูออกแบบเอง
เอ้ย
ออกแบบเองดีไซน์เองแล้วก็เป็นพลอยประจำวันเกิดเขาที่เหมาะกับเขาอะไรเงี้ย ครบยัง10ครบยัง โอเค ฝากเพลงไทม์ไทย
แป๊บนึงกำไรยังไม่จบเลย
มันมีความหมายอะไรยังไงบ้างคะ
เพิ่งเข็มลงยังไม่ได้เริ่มใส่ข้อมือเลย
คือความหมายมากมาย <laughs> อะไรวะ
ไม่ใช่
ความหมายก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าโชคลาภเงินทองเสน่ห์เมตตาอะไรเงี้ยเป็นแบบพลอยประจำอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
พลอยสีชมพูใช่ไหม
สีชมพูใช่เป็น pink tourmaline สีเขียวเป็น จำชื่อไม่ได้ชื่อยากๆชื่อ อะไรเออชอบแหละนั่นแหละค่ะ
โอเคโอเคเข้าใจเหมือนกัน
อีกอันแล้วก็อีกเม็ดนึงเป็นเพชรหัวใจอะไรเงี้ยก็คือเป็นตัวแทนเราไปเลย
ไอ้เขียวหมายถึง ตอนให้มีลงคาถามะรักกูหลงกู
คาถาเปลี่ยนใหม่ละค่ะแรกๆเป็นรักกูหลงกูหลังๆเป็นเชื่อฟังกูทำตาม
เออ โอ้
ทำไมอ่ะ
ยอมกูหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้มันคือเสียงในหัวหรือความในใจ
น่าจะเป็นเสียงในหัวค่ะแต่ดังไปนิดนึง
โบโบมองกลาง
อ่ะพอให้เขาแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เขากรีดไหม
เขาก็ตั้งใจดูมากๆว่าแบบเฮ้ยนี่คืออะไรนี่คืออะไรแบบอันนั้นคือเฮ้ยทำไมเป็นเฮ้ยอะไรเงี้ยแบบใส่พอดีเลยมันแบบอุ้ยมันเข้ากับเราเนาะผู้ชายก็ใส่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าทำเป็นคู่ด้วยเพราะโบก็มีเหมือนกัน
ของหนูมีก่อนหนูทำให้ตัวเองก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าพี่เล็กใส่แบบนี้ก็น่าจะเหมาะกันอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นกำไรคู่ไป
คิดว่าเขาจะมาใส่อวดอะไรขนาดนี้
หนูคิดไว้แล้วแหละหนูเลยทำเต็มที่เลย
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเขาต้องอวดแน่นอน
พอชูกล้องเจอปุ๊บแฟลชมันสะท้อนแบบ
แค่แบบ
เออ
เป็นแบบเหมือนสปอตไลท์แวม
แล้วมันแบบวิบวิบวับวับจริงๆนะ
ใช่ มันเล่นแสงเล่นไฟแล้วก็คิดเทคนิคกันมาเยอะ เพราะว่าหนูชอบออกแบบจิวเวลรี่เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้แบบนี้นะคะ ลองทัก direct message มานะคะ เดี๋ยว เสริมดวงด้วยค่ะ
อ๋อมีเติมถึงด้วย
เพราะว่าเสริมด้วย
อ่ะสุดท้ายแล้วโบจะกลับไปเรียนอีกไหม
อยากกลับไปเรียนนะเพราะว่ามันได้ใช้สมองจริงๆอะไรเงี้ยแบบสมองซีกที่เราไม่ได้ใช้มานาน
โกเหมือนกันเรื่องการเรียนคนก็บอกว่า
take เป็นคอร์สกี่เดือน
เขา2 เดือนค่ะ
เราไปเรียนภาษา
คอร์สเหมือนเดิมเนาะ
ฮะ
เราไปเราไปเรียนเรากลับมาเราได้ภาษาแค่นี้หรออะไรอย่างเงี้ย
กูได้เท่านี้ก็บุญแล้วจะเอาอะไรแยะ
ใจเย็น
ไหม
นางเอก
อ๋อขอโทษขอโทษ พวกเธอลองไปเรียนดูสิ2 เดือนเราได้เท่านี้ก็บุญแล้ว
เรา
ตั้งใจจะเรียนอีกรอบนึง
ใช่อยากไปเรียนรอบนึง
2 เดือนอีกเลเวลหนึ่งถูกไหมคะ
จริงๆโบอ่ะคือก่อนที่จะกลับไทยอะค่ะครูเขาถามแล้วว่าอยากจะ upgrade level ตัวเองไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆเรียนได้มาครึ่งเทอมแล้วครูก็บอกว่า upgrade level ได้แล้วแหละแต่โบก็บอกว่าอันที่หนูจะอัปเกรดขึ้นไปอะมันไม่ได้ตรงใจอย่างที่เราอยากเรียนเราอยาก speaking เนาะอยากจะพูดอะไรเงี้ยอันที่ขึ้นไปมันเป็นเหมือนแบบ เจาะไปในเรื่องอะไรสักอย่างก็จำไม่ได้แล้วใช่ก็เลยรู้สึกว่าอยากเรียนกับครูคนนี้ต่อไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ไวยากรณ์ไวยากรณ์ คุ้นเคยกันแล้ว
ด้วยแล้วก็มันตรงใจอย่างที่เราอยากเรียนจริงอะไรเงี้ย
สุดท้ายเมื่อวานพี่อะไรบอกว่าถ้าขายบะหมี่ได้แบบว่าขายดีมากเขาแบบว่าเธอโบอยากได้อะไรเขาให้หมดเลย
อ๋อแสน
หนูอยากได้อะไรพี่ซื้อให้หมดเลย
หนูไม่เชื่อหรอกพี่
โอ้ย
ไม่บอกเขาบอกเลยว่าเขาขายได้แสน
จนกว่า
แสนกล่อง
กล่องเขาจะแต่งงาน
แต่งงาน
อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้ว่าไปซื้อ90,000กล่องนะ
เป็นคนซื้อเอง
ไม่รู้นะ
อาจจะยังนะ
เพราะว่ารับแสงเนี่ยนะ
อาจจะยังนะ
เออ
อ่ะเป็นไงบางบอกถ้าแสนกล่องปุ๊บเขาจะคุกเข่าขอแต่งงานตรงนี้มันแบบ
อ่ะแล้วว่ายังไง
ยอมไหม
ทำไมโบดูไม่เชื่อในคำพูดที่พี่ถามกันเลยเนี่ย
มันจะอีกไม่กี่วันนี้สิพี่
โอ้
โบ
ย
แสดงว่าใกล้แล้ว
วันละ 300กล่อง
มีหน้าหรอมี
แป๊บนึงนะ
วันละ
ไม่
เธอรู้ไหมวันละ
300 กล่อง
เปิดออเดอร์มาก็หมด
300 กล่อง
ไม่มีหน้าหรอกวันนี้ทำไมดูสวยดูผอมดูแบบว่าดูแบบ
เลย
เออ
ออร่าจับเนาะ
ก็คือพร้อมแต่ง
แต่แหวนแต่งงานจะมาเม็ดเท่านี้ไม่ได้นะคะ
เออ
ถ้าเงินไม่พอหนูสมทบทุนได้
ซื้อให้